สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นไม้3ชนิดนะคะ เป็นไม้มงคลที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน จนแทบบางคนจะบอกว่าเป็นต้นเดียวกันก็ได้นะคะ ต้นแรกนี้ชื่อว่าต้นหงสาวดีค่ะ หงสาวดีเขียว จะมีใบที่หนาแข็งแล้วก็สีเขียวสด ลักษณะใบของเขาจะคล้ายใบกล้วยนะคะ เส้นกลางใบเนี่ยจะค่อนข้างหนาค่ะ มีสีเขียวเลยนะคะ สำหรับต้นหงสาวดีเขียวเนี่ย เขาจะออกดอกมีสีเหลือง อันนี้คือว่าดอกเขาเหี่ยวแล้วนะคะเนี่ย ดอกเหี่ยวแล้ว แล้วก็จะชอบขึ้นบริเวณเชิงเขาที่มีน้ำไหลผ่าน ต้นนี้เขาจะออกดอกตลอดเลยนะคะ ออกดอกตลอดเลยตลอดปี ดอกจะมีกลิ่นเฉพาะของเขา สำหรับการขยายพันธุ์นี้ก็ปักชำก็ได้ค่ะ นำลำต้นมาปักชำ เป็นต้นไม้ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับด้านพูดผีปีศาจนะคะ สามารถปัดเป่าไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปได้ จะคล้ายกับต้นพวกตานี นางไม้ นางตะเคียนอะไรพวกนี้นะคะ สำหรับต้นหงสาวดีเขียว อันนี้ดอกเขานะคะ ดอกจะมีสีเหลืองลักษณะคล้ายนิ้วมือ มันจะร่วงง่ายนะคะเนี่ย ลักษณะใบเขาจะคล้ายใบกล้วย แต่ว่าสั้นกว่า กำลังแตกใบใหม่เยอะแยะเลยนะคะ ต่อไปอีกชนิดหนึ่งก็เป็นเศรษฐีวิลสันนะคะ ใบจะคล้ายกันมาก แต่ว่าเศรษฐีวิลสันนี้ใบเขาจะใหญ่กว่าค่ะ เส้นกลางใบนี้ก็เป็นสีเขียวเหมือนกัน แล้วก็แข็งนะคะ แต่ลักษณะใบของเขาจะใบจะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ ใบของเศรษฐีวิลสันเนี่ยจะใหญ่คล้ายใบพาย แต่ว่าใบของต้นหงสาวดีเขียวเนี่ยเขาจะดูเล็กๆเรียวๆกว่าค่ะ อันนี้เขามีต้นใหม่ออกมาเยอะเลยนะคะ แตกหน่อออกมา ตัดยอดที่ว่ามันหลายต้นเกินไปในกระถางเดียวนี้ก็ตัดออกค่ะ เขาก็จะแตกยอดออกแตกหน่อออกมาใหม่เยอะ อันนี้ต้นนี้กำลังสวยเลยนะคะ มีเส้นลายใบเป็นสีเขียว เขาจะมีความคล้ายคลึงกันมากนะคะ ทั้ง ลำต้นเขาจะเป็นข้อเป็นปล้องเหมือนกันด้วยสำหรับ จะคล้ายกันกับ หงสาวดีเขียว ดอกก็จะมีสีขาวนะคะสำหรับเศรษฐีวิลสัน ลักษณะดอกก็คล้ายกัน มีกาบหุ้มดอกไว้ ลักษณะคล้ายนิ้วมือเหมือนกันค่ะ แตกหน่อใหม่มาเยอะเลยนะคะสำหรับกระถางนี้ เป็นไม้มงคลที่ปลูกไว้ เพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมพลังวัดเพิ่มพลังฮวงจุ้ยนะคะสำหรับเศรษฐีวิลสัน จัดเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ออกดอกครั้งเดียวในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ดอกมีสีขาวอมเหลือง ต่อไปก็ไปดู เศรษฐีมีทรัพย์นะคะ ใบใหญ่คล้ายกันเลยค่ะ แต่สำหรับเศรษฐีมีทรัพย์นี่เขาจะมีก้านใบที่ยาว แล้วก็ขอบใบจะหยักกว่า เส้นกลางใบสีเขียวเช่นกันค่ะ เชื่อว่าปลูกไว้จะทำให้ร่ำรวยเงินทอง การค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะสำหรับเศรษฐีมีทรัพย์ ใบคล้ายกันเลยทั้ง3ชนิด แต่ต้นเศรษฐีมีทรัพย์นี่เขาจะมีก้านใบที่ยาว ตรงนี้ก็คล้ายกับเศรษฐีวิลสันนะคะเนี่ย คล้ายมาก โคนใบเขาจะมีเว้าเล็กน้อย มีรอยหยัก บริเวณขอบใบ สำหรับเศรษฐีมีทรัพย์นี่จะมีดอกสีขาว ออกดอกตามซอกใบนะคะ ขยายพันธุ์ก็โดยการปักชำยอด ชอบดินร่วนเหมือนกันค่ะ ระบายน้ำได้ดีนะคะ จัดเป็นไม้มงคลและก็ไม้ประดับ ทั้ง3ชนิดที่แม่อิ๋วให้ดูเนี่ยจะเป็นลักษณะใบที่มีความแข็งแรง และพบกับแม่อิ๋วใหม่คลิปต่อไปค่ะ บายค่ะ